นะมัตถุพุทธานังนะมัตถุโพธิยานะโมวิมุตตานังนะโมวิมุตติยา นะโมสัพพัญญุตยานะพุทธรัตนังธัมมรัตนังสังฆรัตนังอิทังปุญญพรังอุทิสะ สัพพสัตตานังภวันตุเต ตัสสะอปรภาเคเอกัง อสังเขยยัง อติกะมิตวา เอกสมิงเยวะกัปเปจัตตาโรพุทธา นิพุติงสุสุมังคะโรสุมโนเรวโตโสภิโตติ ว่าด้วยเรื่องพระสุมังคละสัมมาสัมพุทธเจ้า ต่อจากพระโกณฑัญญพุทธเจ้าสิ้นไปอีกหนึ่งอสงไขยมีพระพุทธเจ้าสี่พระองค์เกิดขึ้นใน กันอันหนึ่งพระพุทธเจ้าสี่พระองค์นั้นทรงพระนามว่าพระสุมังคละองค์หนึ่งทรงพระนามว่าพระสุมนะองค์หนึ่งทรงพระนามว่าพระเรวตะองค์หนึ่งทรงพระนามว่าพระโสภิตะองค์หนึ่งรวมเป็นสี่พระองค์ด้วยกัน สาวกสันนิบาตคือการประชุมสาวกของพระสุมังคละพุทธเจ้านั้นมีสามครั้งด้วยกันคือครั้งที่หนึ่งมีพระอรหันต์ประชุมกันแสนโกฏ ครั้งที่สองก็แสนโกฏเหมือนกันครั้งที่สามมี90โกฏพระสุมังคละพุทธเจ้านั้นมีน้องชายต่างพระมารดาอยู่องค์หนึ่งชื่อว่าอานันทกุมาร อานันทกุมารได้ ไปเฝ้าพระสุมังคละพุทธเจ้าเพื่อจะฟังธรรมพร้อมบริวาร90โกฏ พระสุมังคละพุทธเจ้านั้นได้ทรงโปรดประทานพระธรรมเทศนาว่าด้วยอนุปุพพิกถาแก่อานันทกุมารนั้น อานันทกุมาร พร้อมกับบริวารก็ได้สำเร็จพระอรหันต์พร้อมด้วยปฏิสัมภิทาทั้งหลาย เมื่อ องค์พระสุมังคละพุทธเจ้าเล็งเห็นบุพจริยาของกุลบุตรเหล่านั้น ก็ได้ทรงลงเห็นอนุสัยแห่งไตรจีวรอันสำเร็จด้วยฤทธิ์ก็ทรงเหยียดพระหัตถ์ ข้างขวาออกแล้วมีพุทธภาษิตว่าเธอทั้งหลาย จงเป็นภิกษุมาเถิดในขณะนั้นกุลบุตรทั้งปวงก็ได้ทรงบาตรจีวรอันสำเร็จด้วยฤทธิ์สมบูรณ์ด้วยอากัปกิริยาคล้ายกับพระเถระผู้มีพรรษาตั้ง60แล้วก็พากันถวายบังคมสมเด็จพระสุมังคละพุทธเจ้าแล้วนั่งห้อมร้อมเป็นพุทธบริวารอันนี้เป็นสาวกสันนิบาตครั้งที่สาม ของพระสุมังคละพุทธเจ้า พระรัศมีประจำพระองค์ซึ่งมีกำหนด80ศอก อันแผ่ซ่านออกโดยรอบพระวรกาย ย่อมมีแก่พระพุทธเจ้าฉันใดแต่พระรัศมีประจำพระองค์ของพระสุมังคละพุทธเจ้านั้นย่อมไม่เป็นฉันนั้น คือพระรัศมีมีประจำพระองค์ของพระสุมังคละพุทธเจ้านั้นแผ่ออกไปตลอดหมื่นโลกธาตุเป็นนิจ ทั้งสิ้นทั้งปวงต้นไม้แผ่นดินภูเขาสมุทรเป็นต้นโดยเหตุที่สุดแม้แต่เครื่องใช้สอยมีหม้อหุงข้าวเป็นต้น ก็ปรากฏกับเหมือน เหมือนกับหุ้มด้วยแผ่นทองคำฉะนั้น พระชนมายุของพระสุมังคละพุทธเจ้ากำหนด 900,000 ปี ตลอดเวลา 90,000 ปีนั้นดวงจันทร์ดวงอาทิตย์เป็นต้นไม่อาจแผ่รัศมีของตนได้การกำหนดแห่งวันคืนได้มิปรากฏสัตว์โลกทั้งหลาย ได้อยู่ด้วยแสงสว่างจากรัศมีของพระพุทธเจ้าพระองค์นั้นเป็นนิจ เหมือนกับแสงสว่างแห่งดวงอาทิตย์ในเวลากลางวันฉะนั้นโลกกำหนดวันและคืนได้ด้วยอาศัยดอกไม้บานในเวลาเย็นและเห็นนกเป็นต้น ออกจากที่อยู่ของตนในเวลาเช้าเท่านั้น มีคำ ปุจฉาว่าอานุภาพอย่างนี้ไม่มีแก่พระพุทธเจ้าเหล่าอื่นหรือมีคำแก้ว่า จะว่ามี จะว่าไม่มีหามิได้พระพุทธเจ้าแม้เหล่านั้นเมื่อมีพุทธประสงค์จะแผ่รัศมีพระองค์ไปตลอดหมื่นโลกธาตุหรือให้เกินกว่าหมื่นโลกธาตุก็ได้แต่พระรัศมีประจำพระองค์อันเป็นเหมือนพระรัศมีซึ่งกำหนดข้างละวาของพระพุทธเจ้าเหล่าอื่นแต่พระสุมังคละพุทธเจ้านั้นมีรัศมีแผ่ตลอดหมื่นโลกธาตุเป็นนิจดังนี้ด้วยอำนาจความปรารถนาของพระองค์ซึ่งได้ทรงตั้งเอาไว้แล้ว แต่ในเวลาสร้างพระบารมีอยู่โน่นกล่าวคือพระสุมังคละพุทธเจ้านั้น ได้ตั้งอยู่ในอัตภาพคล้ายกับพระเวสสันดรในเวลาบำเพ็ญพระบารมีสำเร็จพระโพธิสัตว์เจ้านั้น คราวหนึ่งได้พร้อมด้วยพระโอรสและพระฉายา เสด็จประทับที่ภูเขาแห่งหนึ่งซึ่งคล้ายกับภูเขาวงกตในคราวนั้นมียักษ์ตัวหนึ่งชื่อขรทาธิกะได้ทราบว่าพระมหาบุรุษพระองค์นั้นมีอัธยาศัยมากไปด้วยการให้ทาน ก็จำแลงแปลงเพศเป็นพราหมณ์เข้าไปทูลขอทารกทั้งสองของพระมหาบุรุษนั้น พระมหาบุรุษนั้นก็ตรัสว่านี่แน่พราหมณ์เราจะให้ทารกทั้งสองซึ่งเป็นบุตรน้อยๆของเราแก่เจ้า ตรัสเท่านี้แล้วเมื่อจะทำให้แผ่นดินอันมีน้ำที่สุดข้างล่างหวั่นไหวก็ได้ให้ทารกทั้งสองนั้นเป็นทานยักษ์ตัวนั้น ได้พิงพนักในที่สุดแห่ง ทางจงกรมของมหาบุรุษเจ้าแล้วเคี้ยวกินทารกทั้งสองนั้น เหมือนกับเคี้ยวกินหัวมันต่อหน้าต่อตามหาบุรุษเจ้าความโทมนัสแม้สักเท่าปลายเส้นผมก็ไม่มีแก่มหาบุรุษเจ้า ผู้เห็นปากของยักษ์นั้นซึ่งเปื้อนไปด้วยโลหิตเหมือนกับเปลวเพลิง ในขณะที่ยักษ์นั้นอ้าปากขึ้นดูพระองค์พระองค์ มีแต่ทรงพระปีติโสมนัส อย่างยิ่งว่าทานที่เราให้นี้เป็นอันได้ด้วยดีแล้วได้ผลอันนี้พระมหาบุรุษจึงตั้งความปรารถนาว่า ต่อไปในอนาคตภายหน้าขอให้รัศมีทั้งหลายจงแผ่ซ่านออกจากกายแห่งเราด้วยอานิสงส์อันนี้พระรัศมีทั้งหลายได้แผ่ซ่านออกจากพระกายของพระสุมังคละพุทธเจ้านั้นดังที่ว่ามาเพราะอาศัยความปรารถนาอันนั้นยังมีบุพจัญญาของพระองค์อยู่อีกอย่างหนึ่งกล่าวคือในครั้งพระองค์ ยังเป็นพระโพธิสัตว์อยู่นั้นพระองค์ได้ทรงเห็นพระเจดีย์ของพระพุทธเจ้าองค์หนึ่งแล้วคิดว่าเราควรจะสละชีวิต ถวายแก่พระพุทธเจ้าองค์นั้นคิดแล้วก็ไปพันตัว ทั้งศีรษะสิ้นให้เป็นเหมือนประทีป อันด้ามอันพันนั้นด้วยผ้าฉะนั้นแล้วก็ให้ยกเอาถาดทองคำอันกว้างได้1 ศอกซึ่งมีราคา100,000 กหาปณะอันเต็มไปด้วยเนยใสมาใส่ ก็ทำไส้ประทีปพันไส้จุ่มลงไปในถาดน้ำมันนั้น แล้วยกถาดน้ำมันนั้นขึ้นทูลศีรษะจุดไฟขึ้นทำให้ร่างกายทั้งสิ้นลุกโพลงไป แล้วเดินทำประทักษิณพระเจดีย์อยู่ตลอดราตรีพระโพธิสัตว์พระองค์นั้นทำอย่างนี้จนกระทั่งรุ่งอรุณก็มิได้ร้อนแม้ เพียงขุมขนหนึ่งเพราะฉะนั้น เวลานั้นเป็นเหมือนเวลาที่บุคคลเข้าไป ภายในดอกไม้ประทุมฉะนั้นอันนี้เรียกว่า พระธรรมรักษาผู้รักษาธรรมเพราะฉะนั้นพระพุทธเจ้าของเราทั้งหลายจึงตรัสไว้ว่าพระธรรมย่อมรักษาผู้ประพฤติธรรมพระธรรมที่บุคคลประพฤติดีแล้วย่อมนำสุขมาให้การที่พระธรรมนำสุขมาให้นี้เป็นอานิสงส์ในการที่ประพฤติธรรมดีบุคคลผู้ประพฤติธรรมดีย่อมไม่ไปสู่สุคติทุคติดังนี้ พระรัศมีประจำ พระองค์ของพระสุมังคละพุทธเจ้านั้นได้เปล่งออกตลอดหมื่นโลกธาตุด้วยผลแห่งกุศลอันนี้ด้วยในคราวนั้นพระพุทธเจ้าของเราทั้งหลายได้เกิดเป็นพราหมณ์นามว่า สุรุจิคิดว่าจะไปนิมนต์พระพุทธเจ้าแล้วก็ออกไปเฝ้าได้ฟังการแสดงธรรมอันไพเราะจบลงแล้วก็กราบทูลว่าพรุ่งนี้เช้าขอพระองค์จงเสด็จ ไปทรง รับภิกษาหารที่บ้านของข้าพระองค์ด้วยเถิดพระเจ้าข้า องค์พระสุมังคละพุทธเจ้าได้ตรัสถามว่าพราหมณ์เธอต้องการภิกษุเท่าไหร่ สุรุจิพราหมณ์จึงกราบทูลว่าข้าแต่พระผู้มีพระภาคเจ้าภิกษุทั้งหลายที่เป็นบริวารของพระองค์มีอยู่เท่าไหร่พระเจ้าข้าคราวนั้นภิกษุสาวกซึ่งประชุมกันอยู่ในสันนิบาตคราวแรกของพระพุทธเจ้านั้นยังอยู่ในที่นั่นเพราะฉะนั้นพระพุทธเจ้าพระองค์นั้นจึงตรัสว่ามีอยู่100,000 โกฏ สุรุจิพราหมณ์จึงกราบทูลว่าขอพระองค์พร้อมกับภิกษุทั้งสิ้นจงไปรับ ภิกษาหาร ของข้าพระองค์ องค์พระสุมังคลพุทธเจ้าได้ทรงรับคำนิมนต์แล้วพราหมณ์นั้นก็ได้กลับไปสู่เคหสถานครั้นกลับไปถึงบ้านแล้วจึงคิดว่าเราสามารถที่จะถวายข้าวต้มข้าวสวยสบงจีวรเป็นต้นแก่ภิกษุทั้งหลายเป็นอันมากถึงเพียงนั้น แต่ที่นั่งจักเพียงพอได้อย่างไรความคิดอันนี้ของพราหมณ์นั้นก็ได้ทำให้เกิดอาการประหนึ่งร้อนขึ้นที่ปันธุกัมพลศิลาอาสน์ของเทวราชซึ่งประทับอยู่ที่สูง ถึง 14,000 โยชน์ เทวราชคือองค์อมรินทร์เป็นดาวดึงส์ จึงทรงดำริว่าใครหนอที่ทำให้เราไปจากที่นี่ได้เมื่อเล็งแลดูด้วยทิพจักขุก็ได้แลเห็นพระมหาบุรุษเจ้าและทรงดำริว่า สุรุจิพราหมณ์นี้ได้นิมนต์ภิกษุสงฆ์มีพระพุทธเจ้าเป็นประธานแล้วคิดอยากจะได้ที่นั่งเราควรจะไปทำบุญกับเขาด้วยคิดดังนี้แล้วก็ ทรงจำแลงเป็นช่างไม้ถือมีดพระไปปรากฏอยู่ข้างหน้ามหาบุรุษนั้นบอกมหาบุรุษนั้นว่าใครต้องการจ้างเราให้ทำการทำงานเราก็รับจ้างแก่ผู้นั้นมหาบุรุษจึงถามว่า เจ้าจักทำสิ่งใดได้ให้แก่เราพราหมณ์นั้นจำแลงก็ตอบว่าอันศิลปะที่ข้าพเจ้าจะไม่รู้เป็นอันไม่มี ใครจะทำเรือนใครจะทำปะลำอย่างไรก็ได้ทั้งนั้นมหาบุรุษนั้นจึงว่าถ้าอย่างนั้นงานของเรามีอยู่อย่างหนึ่งพราหมณ์จำแลงนั้นจึงถามว่างานของท่านคือสิ่งใด งานของเราคือการทำปะรำไว้เพื่อภิกษุแสนโกฏนั่งในวันพรุ่งนี้ถ้าท่านจักให้ส่วนบุญแก่ข้าพเจ้าข้าพเจ้าก็จักทำให้นี่แน่พราหมณ์เราสามารถที่จะให้ส่วนบุญแก่ท่านได้ถ้าอย่างนั้นก็เป็นการดีข้าพเจ้าจักทำให้ในบัดนี้ว่าดังนี้แล้วพราหมณ์นั้นก็จำแลง ก็ได้ดูแลสถานที่แห่งในขณะนั้นสถานที่แห่งนั้นซึ่งกำหนดกว้างได้12 โยชน์ก็มีพื้นเสมอเหมือนกับดวงกสิณแล้วพระอินทร์ก็จำแลงเป็นพราหมณ์นั้นจึงอธิษฐานว่าขอให้ปรำแก้ว7ประการเกิดขึ้นมาในที่อันนี้ในขณะนั้น ก็มีปรำผุดขึ้นมาจากพื้นแผ่นดินปรำนั้นมีเสา แล้ว ล้วนด้วยทองคำมีหัวเสาด้วยเงินเสาที่เป็นเงินนั้นมีคอเสาด้วยทองคำเสาที่เป็นแก้วมณีนั้นมีบัวหัวเสาเป็นแก้วประพานเสาที่เป็นแก้วประพานนั้นมีบัวหัวเสาที่เป็นแก้วมณีเสาแก้ว7ประการมีหัวเสาเป็นแก้ว7ประการ ในลำดับนั้นพระอินทร์จึงอธิษฐานอีกว่าในระหว่าง ปะรำโดยรอบนี้จงให้พวงกระดิ่ง ห้อยย้อยลงพร้อมกับการที่พระอินทร์ดูแลนั้นก็เป็นวงพวงกระดิ่งห้อยย้อยรอบปะรำพวงกระดิ่งนั้นเวลาถูกลมพัดก็มีเสียงดังไพเราะเหมือนกับเสียงดนตรีอันประกอบไปด้วยองค์ห้าเหมือนกับเสียงของสังคีติทิพย์ในสวรรค์ฉะนั้น แล้วพระอินทร์ก็ทรงอธิษฐานอีกว่าจงให้มีพวงดอกไม้ของหอมห้อยสลับกันลงมาในระหว่างพวงกระดิ่งนั้นระหว่างนั้นก็ได้มีพวงดอกไม้ของหอมปรากฏขึ้นทันทีแล้วท้าวโกสีก็ทรงอธิษฐานอีกว่า ขอให้มีอาสนะพร้อมกับที่วางบาตรสำหรับภิกษุสงฆ์แสนโกฏจงผุดขึ้นมาจากผืนดินทันใดนั้นของเหล่านั้นก็ผุดขึ้นมาอีกแล้วองค์อมรินทร์จึงได้อธิษฐานอีกว่าที่มุมหนึ่งหนึ่งขอให้มีภาชนะน้ำหนึ่งหนึ่งผุดขึ้นมาภาชนะทั้งหลายก็ผุดขึ้นมาทันใดท้าวสหัสนัยทรงนิรมิตทั้งสิ่งทั้งปวงเสร็จแล้วก็บอกกับพราหมณ์ว่าเชิญท่านไปดูปรำของท่านเถิด แล้วจงให้ค่าจ้างแก่เราเมื่อพราหมณ์ไปดูแล้วก็เกิดปีติห้าประการแผ่ซ่านไปตลอดทั่วร่างกาย พราหมณ์นั้นดูปรำแล้วก็คิดว่าปรำนี้ไม่ใช่มนุษย์ธรรมนอกจากพิภพของพระอินทร์จะปรากฏเล่าร้อนขึ้นด้วยอาศัยคุณความดีของเราแล้วพระอินทร์ก็ได้นิรมิตปรำนี้ขึ้นเป็นแน่แท้ แต่เราจักถวายทานเพียงวันเดียวเท่านั้นในปรำอันเห็นปานนี้ย่อมไม่สมควร ควรเราที่จักถวายทานให้ได้ตลอด7 วัน ก็พาหิรกะทาน อันเป็นทานภายนอกนั้นมีอยู่สักเพียงไรก็ตามก็ไม่อาจทำความยินดีให้แก่พระโพธิสัตว์เจ้าทั้งหลาย อันได้ความยินดีย่อมมีแก่พระโพธิสัตว์เจ้าทั้งหลายในการที่พระโพธิสัตว์เจ้าทั้งหลายได้ตัดศีรษะ อันประดับด้วยเครื่องประดับอันดี ออกให้เป็นทานเท่านั้นหรือไม่อย่างนั้นก็ได้ควักลูกตาอันหยอดด้วยยาตาอันดีให้เป็นทานได้ควักเนื้อหทัย ออกให้เป็นทานอย่างใดอย่างหนึ่งในเวลาที่พระโพธิสัตว์เจ้าทั้งหลายได้เสวยชาติเป็นพระเจ้าสิ วิราช ก็ได้ทรงสละราชทรัพย์ให้เป็นทานวันละ500,000 กหาปณะที่โรงทานทั้งห้า ก็ไม่ทำให้เกิดความยินดีเป็นที่พอพระทัยของพระองค์ไม่ได้ต่อเมื่อพระอินทร์ได้ทรงจำแลงเป็นพราหมณ์มาทูลขอดวงตาขอดวงพระเนตรแล้วพระองค์ก็ได้ควักดวงพระเนตรออกให้เป็นทานจึงได้ล่าเริงยินดี เป็นที่พอพระทัยของพระองค์ในขณะนั้นความเปลี่ยนแปลงในพระหฤทัยของพระองค์แม้เพียงปลายเส้นผมก็ไม่มี อันความอิ่มความเบื่อ เพราะอาศัยการให้ทานอย่างนี้ย่อมไม่มีแก่พระโพธิสัตว์เจ้าทั้งหลายเพราะฉะนั้นแม้สุรุจิพราหมณ์ ผู้เป็นมหาบุรุษในคราวนั้นก็ได้คิดว่าเราควรจะถวายทานแก่ภิกษุ แสนโกฏให้ครบ7 วันแล้วก็ได้ให้ภิกษุสงฆ์มี องค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้าสุมังคระเป็นประธานไปนั่งที่ประลำนั้น แล้วได้ถวายทานอันชื่อว่า ควะปานะตลอด7 วันเนื้อความต่อไปนี้ยังมีอยู่อีก ว่าด้วยพระสุมังคระพุทธเจ้าเกี่ยวกับสุรุจิโพธิสัตว์ ทานอันชื่อว่าควะปานะ ซึ่งว่าไว้ในกันที่16นั้นมีคำอธิบายว่าได้แก่โภชนะอันบุคคลยกเอาหม้อข้าวใบใหญ่ๆ ซึ่งใส่เต็มไปด้วยนมสด ขึ้นตั้งไว้บนเตาพอนมสุกเป็นเปรียงแล้วก็ใส่ข้าวสารลงไปทีละน้อยแล้วปรุงด้วยน้ำผึ้งน้ำตาลกรวดเนยใส ข้าวที่หุงอย่างนี้เรียกว่าควะปานะดังนี้เมื่อมนุษย์ทั้งหลายนอกจากบริวารของสุริจิพราหมณ์แล้วย่อมไม่ อาจเข้าไปเลี้ยงพระปณะกับสุริจิพราหมณ์ได้ในคราวนั้นเว้นไว้แต่เทพเจ้าทั้งหลายเท่านั้น ถึงแม้ว่าที่นั่งอันกว้างได้12 โยชน์13 โยชน์นั้นก็ไม่อาจจุภิกษุได้ตั้งแสนโกฏแต่ภิกษุเหล่านั้นก็นั่งได้ด้วยอานุภาพของตนของตน ในวันสุดท้ายแห่งการถวายทานสุริจิพราหมณ์ ให้คนทั้งหลายล้างบาตรของภิกษุทั้งหลายแล้วก็ให้จัดเนยใสเนยข้นน้ำผึ้งน้ำอ้อยเป็นต้นใส่ลงในบาตร ถวายพร้อมกับไตรจีวรผ้าขาวสำหรับทำผ้าจีวรภิกษุใหม่ ได้รับในคราวนั้นมีราคาแสนกหาปณะซึ่งจัดว่าเป็นผ้าที่มีราคาต่ำ ในไทยทานของ สุรุจิพราหมณ์นั้นในคราวนั้นเมื่อองค์ พระสุมังคละพุทธเจ้าได้ทรงทำอนุโมทนาทรงพิจารณาว่า บุรุษนี้ให้มหาทานถึงเพียงนี้จะได้เป็นอะไรหนอก็ทรงเห็นว่าจะได้เป็นพระพุทธเจ้าทรงพระนามว่าพระโคดมในที่สุดแห่งสองอสงไขยแสนกัปข้างหน้า จึงได้ทรงพยากรณ์ขึ้นว่าอีกสองอสงไขยแสนกัป เธอจะได้เป็นพระพุทธเจ้าทรงพระนามว่าโคดมดังนี้สุริจิพราหมณ์ได้ฟังพุทธพยากรณ์อันนี้แล้วก็คิดว่าเราจักเป็นพระพุทธเจ้าประโยชน์อะไรสำหรับตัวเราด้วยการอยู่ในฆราวาส เราจักออกบรรพชาเสียในเวลานี้คิดดังนี้แล้วก็สละสมบัติทั้งสิ้น เหมือนกับก้อนเขละแล้วออกบรรพชาในศาสนาของพระสุมังคละพุทธเจ้า ครั้นออกบรรพชาแล้วก็ได้เล่าเรียนพุทธวจนะและบำเพ็ญสมณธรรมจนได้อภิญญาสมาบัติเวลาสิ้นอายุแล้วก็ได้ไปเกิดในพรหมโลก ก็แลเมืองที่พระสุมังคละพุทธเจ้านั้น เกิดนั้นชื่อว่าอุตรนครพระมารดาของพระองค์ชื่อว่าอุตรพระบิดาของพระองค์ชื่อว่า อุตรมหาราชอัครสาวก ทั้งสองของพระองค์ชื่อว่าสุเทพและสุธรรม ภิกษุผู้ปฏิบัติพระองค์ชื่อว่าปาริตะ อัครสาวิกาทั้งสองของพระองค์ชื่อว่าสิมพรีและอโศกาเถรี ไม้สีมหาโพธิ์ของพระองค์ชื่อว่านาคพฤกษ์พระกายของพระองค์สูงได้80 ศอกองค์พระสุมังคละพุทธเจ้านั้นทรงดำรงอยู่จนปรินิพพานแล้วหมื่นจักรวาลก็ได้มืดลงพร้อมกับการร้องไห้ลำพันของมนุษย์ทั้งหลาย ในจักรวาลทั้งปวงก็ได้มีขึ้นเพราะฉะนั้นพระพุทธเจ้าของเราทั้งหลาย จึงได้ตรัสไว้ในบาลีว่าต่อจากพระโกณฑัญญะพุทธเจ้านั้นไปมีพระพุทธเจ้าพระองค์หนึ่งทรงพระนามว่าพระสุมังคละพุทธเจ้าทรงกำจัดความมืดของโลกไว้ แล้วทรงซึ่งความกว้างลงในธรรมดังนี้และทรงแสดงต่อไปว่าพระรัศมีของพระสุมังคละพุทธเจ้านั้นยิ่งกว่าพระรัศมีของพระพุทธเจ้าทั้งปวง เพราะสว่างตลอดหมื่นโลกธาตุล่วงเสียซึ่งรัศมีแห่งดวงจันทร์ดวงอาทิตย์พระสุมังคละพุทธเจ้านั้นได้ทรงประกาศสัจธรรมสี่อันสูงสุดทำให้เทพดามนุษย์ทั้งหลายได้ดื่ม รสแห่งสัจธรรมได้กำจัดเสียซึ่งความมืดอันใหญ่พระสุมังคละพุทธเจ้านั้นได้ถึงซึ่งพระโพธิญาณอันหาสิ่งเปรียบเทียบมิได้ในการแสดงธรรมครั้งแรกของพระสุมังคละพุทธเจ้านั้น ได้มีผู้ตรัสรู้ธรรมถึงแสนโกฏพระสุมังคละพุทธเจ้าได้แสดงธรรม ที่พิภพแห่งสุริยมหาเทพพระเจ้าในคราวนั้นจัดว่าเป็นคราวบรรลุธรรมครั้งที่สองของพระพุทธเวไนย ของพุทธเวไนยอันมีกำหนดได้แสนโกฏ เมื่อพระเจ้าสุทัศนจักรพรรดิได้เข้าเฝ้าสุมังคละพุทธเจ้า เมื่อนั้นพระสุมังคละพุทธเจ้าก็ได้ทรงตรึกตรองธรรมอันเป็นที่ประเสริฐสูงสุดราชบริพารก็ตามเสด็จสุนันทะ จักรพรรดินั้นมีประมาณ90 โกฏราชบริพารเหล่านั้นทั้งสิ้นก็ได้บรรพชาเป็นเอหิภิกขุในพุทธศาสนา การประชุมพระสาวกของพระสุมังคละพุทธเจ้านั้นมีอยู่3คราวด้วยกันคราวแรกนั้นมีกำหนดพระอรหันต์100,000 โกฏคราวที่สองก็100,000 โกฏเท่ากันคราวที่สามมี90 โกฏ ในคราวนั้นตถาคตได้เกิดเป็นพราหมณ์นามว่าสุรุจิเป็นผู้เชี่ยวชาญในศาสนาพราหมณ์เป็นผู้สำเร็จไตรเพทในคราวนั้นตถาคตได้เข้าเฝ้าพระสุมังคละพุทธเจ้าได้ประกาศตัวนับถือพระรัตนตรัยได้บูชาพระภิกษุสงฆ์มีองค์พระสุมังคละพุทธเจ้าเป็นประธานด้วยดอกไม้ของหอมคั้นบูชาด้วยดอกไม้ของหอมแล้ว ก็ได้เลี้ยงดูภิกษุสงฆ์ด้วยอาหารอันชื่อว่าขวะปานะคือข้าวสุกที่หุงด้วยนมสด ดังอธิบายมาแล้วนั่นพระสุมังคละพุทธเจ้านั้นได้ทรงพยากรณ์เราตถาคตไว้ว่าพราหมณ์ผู้นี้จักได้เป็นพระพุทธเจ้า ในการอันนับไม่ได้ข้างหน้าโน้นพราหมณ์ผู้นี้จักได้ออกจากกรุงกบิลพัสไปตั้งความเพียรบำเพ็ญทุกกิริยา แล้วได้นั่งที่โคนต้นไม้อชปารนิโคตได้ทรงรับข้าวมธุปายาสในที่นั้นแล้วได้ไปฉันในแม่น้ำเนรัญชราเวลาฉันนั้นจัดได้ไปที่โคนต้นโพประทำประทักษิณต้นโพแล้วจักได้นั่งที่โคนต้นไม้อัสสพฤกษ์ แล้วจักได้เป็นพระพุทธเจ้าพระชนนีมารดาของพระพุทธเจ้าพระองค์นั้นจักทรงพระนามว่ามายาพระบิดาจักทรงพระนามว่าสุทโธทนะสุรุจิพราหมณ์นี้จักได้เป็นพระพุทธเจ้าพระนามว่าพระโคดมพระโคดมนั้นจักมีอัครสาวกผู้ไม่มีอาสวะผู้ปราศจากราคะผู้มีจิตสงบผู้มีจิตตั้งมั่นชื่อว่าโกริตะ และชื่อว่าอุปติสะ จักมีภิกษุปฏิบัติชื่อว่าอานนท์จักมีอัครสาวิกาชื่อว่าเขมาเถรีและอุบลวรรณาเถรีซึ่งเป็นผู้ไม่มีอาสวะเป็นผู้ปราศจากราคะเป็นผู้มีจิตสงบเป็นผู้มีจิตตั้งมั่น ไม้สีมหาโพธิ์ของพระโคดมชื่อว่าไม้อัสสัตถพฤกษ์ อัครอุปถากนั้นชื่อว่าจิตตคฤหบดี และชื่อว่าหัตถอารวกะหนึ่งอุปถายิกาของพระโคดมนั้นชื่อว่า นันทมาตาชื่อว่าอุตราอายุของพระโคดมนั้นจักมีอย่างสูงเพียง100 ปีเท่านั้นเทพธิดาและมนุษย์กับทั้งสุริจิพราหมณ์ผู้เป็นหน่อพุทธางกูในครั้งนั้นได้ฟังคำพยากรณ์ของพุทธเจ้าดังนั้นแล้วก็มีใจล่าเริงยินดีมีเสียงโห่ร้องส่องสาธุการสนั่นหวั่นไหว ถึงหมื่นโลกธาตุเทวดาทั้งหลายในหมื่นโลกธาตุต่างประนมมือน้อมนมัสการแล้วตั้งความปรารถนาไปว่า ถ้าข้าพเจ้าทั้งหลายจะพลาดจากศาสนาของพระสุมังคละพุทธเจ้านี้ ก็ขอจงได้ประสบพบพระโคดมพุทธเจ้าในอนาคตการเถิดคนทั้งหลายซึ่งจะข้ามน้ำเมื่อพลาดท่าซึ่งอยู่ตรงหน้า ไปข้ามท่าร่างฉันใดพวกข้าพเจ้าทั้งปวงก็ฉันนั้นคือพวกข้าพเจ้าทั้งปวงพลาดพระพุทธเจ้าพระองค์นี้แล้วก็ขอจงให้พบสุริจิพราหมณ์ ซึ่งจักเป็นพระ โคดมพุทธเจ้าในคราวหน้าโน้นเถิดเราตถาคตผู้เป็นสุรุจิพราหมณ์ในคราวนั้นได้ฟังถ้อยคำของเทพดามนุษย์เหล่านั้นแล้ว ก็มีใจผ่องแผ้วได้มั่นใจต่อการบำเพ็ญบารมีเพื่อจะทำให้บารมีทั้ง10ประการเต็มเปี่ยมขึ้นในคราวนั้นเมื่อเราทำปีติของเราให้เจริญยิ่งขึ้น เพื่อเป็นทางสำเร็จพระโพธิญาณเราก็ได้สละบ้านเรือนสละสมบัติพระสถานทั้งสิ้นและออกบรรพชาในพระพุทธศาสนาครั้นเราบรรพชาแล้วก็ได้เรียนพุทธวจนะ ทั้งในพระสูตรพระวินัยพระปรมัตถะอันประกอบไปด้วยองค์9ทำให้ศาสนาของพระพุทธเจ้าพระองค์นั้นรุ่งเรือง เมื่อเราไม่ประมาทในชาตินั้นเราได้เกิดเป็นพรหมวิหาร สำเร็จอภิญญาแล้วเกิดในพรหมโลก พระสุมังคระพุทธเจ้านั้น มีพระนครที่เกิดชื่อว่าอุตระมีพุทธบิดาชื่อว่าอุตรมหาราชมีพระพุทธมารดาชื่อว่าอุตรอัครมเหสีพระสุมังคระพุทธเจ้านั้นมีพระชนมายุได้ 70,000 ปีจึงได้เสวยราชมีปราสาทเป็นที่อยู่ครบทั้ง3ฤดูมีหมู่นารี 30,000 นางเป็นบริวาร มีอัครมเหสีชื่อว่ายศวดี มีพระโอรสชื่อว่าศรีวระ พระสุมังคระพุทธเจ้าได้ทรงเห็นนิมิตทั้งสี่จึงได้เสด็จออกบรรพชาด้วยม้าพระที่นั่งเวลาทรงบรรพชาแล้วได้ทรงบำเพ็ญเพียรอยู่8 เดือนหย่อนๆก็ได้ตรัสรู้เวลาได้ตรัสรู้แล้วก็มีพรหมอาราธนาแล้วก็ได้ทรงประกาศธรรมจักรให้ปรากฏขึ้นในโลกพระสุมังคระพุทธเจ้านั้นมีอัครสาวกสองพระองค์ ชื่อว่าเทวเถระพระองค์หนึ่งชื่อว่าพระธรรมเสนเถระพระองค์หนึ่งมีภิกษุผู้ปฏิบัติองค์หนึ่งชื่อว่าปาริตะภิกษุพระสุมังคระพุทธเจ้านั้นมีอัครสาวิกาชื่อว่า ศรีวราองค์หนึ่งชื่อว่า อโศกาองค์หนึ่งมีไม้สีมหาโพธิ์ชื่อว่านาคพฤกษ์ซึ่งแปลเป็นภาษาไทยว่าไม้กากระทิงพระสุมังคระพุทธเจ้ามีอัครอุปถากอยู่สององค์ชื่อว่านันทะและชื่อว่าวิสาขะ มี อัครอุปถายิกาสองคน คือนาง อนุรานางสุมนาหนึ่งพระสุมังคระพุทธเจ้ามีพระกายสูง80 ศอกมีพระรัศมีแผ่ซ่านออกจากพระองค์มากกว่า10,000 โยชน์ มีพระชนมายุ 90,000 ปีเมื่อพระสุมังคระพุทธเจ้ายังดำรงอยู่จนตลอดพระชนมายุนั้น ได้โปรดให้ประชุมชนเป็นอันมากพ้นจากโลกคลื่นมหาสมุทรย่อมไม่มีใครสามารถนับได้ฉันใดสาวกทั้งหลายของพระสุมังคระพุทธเจ้านั้นก็ไม่มีใครสามารถนับได้ฉันนั้น พระสุมังคระพุทธเจ้านั้นมีพระชนมายุอยู่ตราบใดการตายของบุคคลทั้งกิเลสย่อมไม่มีในศาสนา ของพระองค์ตลอดกาลเมื่อนั้น พระองค์ทรงดำรงไว้ซึ่งคบเพลิงคือพระธรรมทำให้มหาชนข้ามโลกไปได้ทำให้มหาชนรุ่งเรืองได้แล้วปรินิพพานไป องค์พระสุมังคระพุทธเจ้านั้นครั้นแสดง ครั้นทรงแสดงความเป็นองค์แห่งสังขารทั้งหลายให้ปรากฏในมนุษย์ เทวโลกแล้วก็ปรินิพพานไปมีอุปมาเหมือนดังกองเพลิงใหญ่อันลุกแล้วดับไป หรือไม่อย่างนั้นก็อุปมาเหมือนดังดวงอาทิตย์ซึ่งตกไป ฉะนั้น พระสุมังคละพุทธเจ้านั้นปรินิพพานที่ เวสระ อุทยานแล้วเทพดาทั้งหลายได้อัญเชิญพระบรมธาตุของพระองค์โลกนาถเจ้านั้นไปบรรจุไว้ที่พระสถูปอันสูงได้30 โยชน์ สิ้นเนื้อความในพระบาลีอันว่าด้วยเรื่องพระสุมังคละสัมมาสัมพุทธเจ้าเพียงเท่านี้นะมัตถุพุทธานังนะมัตถุโพธิยานะโมวิมุตตนังนะโมวิมุตติยานะโมสัพพัญญุตญาณะ พุทธรัตนังธัมมรัตนังสังฆรัตนังอิทังปุญญะพรังอุทิสะสัพพสัตตานังภวันตุเต